เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมว่าเรื่องราวพวกนี้เขาเนี่ยคนที่อยู่ในกองพันสงครามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเข้าไปอยู่แล้วอยู่ยาวเลยจนเกษียณเลย จนเป็นผู้พันพันเสร็จแล้วก็ไปเป็นอยู่ข่าวกองจากข่าวกองเป็นเจ้ากรมข่าวอะไรไล่ไปเรื่อยเลยเขาเรียก career path ความก้าวหน้าในอาชีพของเขา เพราะฉะนั้นในสงครามเวียดนามเนี่ยอเมริกาเขาสรุปว่าเวียดนามเนี่ยใช้ดักรับมากที่สุดนะเป็นวิธีที่ใช้มากที่สุด เนื่องจากการละเมิดรปภสของฝ่ายสัมพันธมิตรคือฝ่ายอเมริกาของเราก็ไปร่วมเคารพนั่นแหละเป็นทหารรับจ้างไงประกอบไปช่วยเคารพนั่นแหละละเมิดรปภส เห็นไหมมันอาจจะไม่ใช่ทหารด้วยกันนะจะเป็นทหารไทยก็ได้ที่ไปร่วมรบกับเขาละเมิดรปภสเนี่ยทำให้เวียดกงเนี่ยดักรับหาทิศแล้วก็รู้หมดเลยดักรับของเขาก็ใช้เครื่องมือธรรมดาถ้าก่อกวนก็ใช้เครื่องมือธรรมดาใครจะคิดว่าเวียดกงมันไปอัดเสียงสมัยก่อนใช้เทปคาสเซ็ตไปอัดเสียงในตลาดอะ จอกแจกจอแจเวียดกงกับจีนคล้ายๆกันจอกแจกจอกแจเนี่ยแล้วก็มากดคีย์ที่ความถี่เดียวกันพอเขาดักเขารู้เนี่ยใช้ความถี่เขาก็เปิดเข้าไป เขาเปิดกดคีย์เข้าไปแค่นี้แหละท่านก็ติดต่อสื่อสารไม่ได้แล้วเห็นไหมนี่ก็คือดักรับที่เวียดกงใช้มากที่สุดต่อมาการก่อกวน มันก็ได้มาจากไอ้ ESM นี้ก่อนได้ข้อมูลข่าวสารมันจึงไปก่อกวนเขาได้ มันรู้เขารู้เรานี่แหละมันถึงชนะ พนักงานของเวียดกงเนี่ยก็มีความชำนาญในการใช้เครื่องมือสื่อสาร มูดหมุนคลูดแผ่นวงกลมทำเสียงประหลาดแผ่นวงกลมนี้เขาก็มีอย่างเงี้ย เขาเอาแผ่นวงกลมเหล็กเนี่ยหมุนให้เร็วที่สุดเนี่ยเคยเห็นร้านเจียไอ้เหล็กไหมดังกรี๊ดกรี๊ดแล้วเสียวไปหมดเลยมันก็อัดเทปเนี่ยแล้วก็ไปใส่ในเครื่องมือสื่อสารแล้วก็กดคีย์ออกอากาศแทนที่จะพูดเป็นภาษาเวียดนามไม่ใช่มันเอาเหล็กครูดแผ่นวงกลมเนี่ยออกอากาศให้เราได้ยินซะอย่างนั้นเนี่ยอเมริกาปวดหัวไม่รู้จะทำยังไงขณะอเมริกามีเครื่องมือไฮเทคแต่แพ้ low tech เนี่ยอัลวินทัฟเลอร์เขาเขียนสงครามในศตวรรษที่21อ่ะเขาบอกว่าทำไมคนอเมริกันมีเครื่องหมายเครื่องเทคโนโลยีไฮเทคแต่ไปแพ้ low tech นุ่งผ้าเตี่ยวอย่างเวียดนามเห็นไหมเนี่ย ต่อมาปลอมลวง ภาษาง่ายๆก็คือการลวงเนี่ยภาษาไทยง่ายๆแต่สมัยก่อนก็เรียกปลอมลวง ใช้พูดภาษาเดียว อย่างมีกรณีหนึ่งจะเล่าให้ฟัง เครื่องบินเนี่ย เขาสามารถสั่งเครื่องบินอเมริกันเนี่ยให้ไปทิ้งระเบิดฝ่ายเดียวกันได้เขาเรียกลวงเลียน คือเข้าไปในข่ายของข้าศึกเลยเข้าไปในข่าย พอเข้าแล้วสั่งอ้าว you Mister John ไปพิกัด NV 2854 3ลูกครับผมไปเลยถามว่าทำไมเขาทำได้เหมือนเนี่ยแล้วเวียดนามเนี่ยเสียงเขาเรียนภาษาเวียดนาม เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อนภาษาเขาอาจจะดีด้วยแล้วสามารถเรียนเสียงอเมริกาได้เป๊ะเลยถ้าเรียนเสียงไม่ได้อย่างเราเนี่ย เราไปเนี่ยแล้วภาษาไทยภาษาอังกฤษเราพูดได้แต่มันแปลงๆไง แต่เวียดนามทำไมเข้าไปในข่ายของสหรัฐทำให้สหรัฐเนี่ยหลงผิดได้นี่ไงคือสุดยอดคือปลอมลวงนั่นแหละที่เขาเรียกว่าลวงนั่นแหละลวงก็มีหลายลวงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ต่อมาก็ที่เขาใช้เสมอก็คือเคลื่อนย้ายหน่วยขอปืนยิงช่วยเรียกเครื่องบินโจมตีนี่ไงที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรียกเครื่องบินมาโจมตีเรียกผบ.หน่วยเคลื่อนย้ายในเวลากลางคืนเนี่ยเขาทำได้หมด นี่ก็คือการลวงนี่ EW ในสงครามเวียดนาม ผลของสงครามเวียดนาม EW ในสงครามเวียดนามเป็นยังไง จากการละเมิดเนี่ยทำให้เวียดกงได้ประโยชน์เยอะเนี่ยจากการพูดจาระหว่างเจ้าหน้าที่กับหน่วยเวียดกงมันจะรู้หมดใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรการรู้เขาตรงนี้แหละทำให้ เวียดนามใต้ชนะเวียดนามเหนือเนี่ยชนะเวียดนามใต้และชนะอเมริกาด้วย พนักงานวิทยุเจรจาเปิดเผยนี่ก็เป็นละเมิดรปปสพวกเราเองก็เหมือนกันนะเราเป็นเหล่าสื่อสารเราไม่เกี่ยวกับ EW โดยตรงก็จริง Communication ก็จริง Communication คุณเปิดไปหมดเลยพูดเปลือยไปหมดก็จบเหมือนกันพนักงานวิทยุเนี่ยเล่นแผลงๆเมื่อไหร่เขาก็รู้หมด ต่อมาการตอบคำถามเกี่ยวกับรหัสพูดทางวิทยุไม่ได้รหัสนี่ห้ามเด็ดขาดนะฮะรหัสนี่ห้ามเขาจะกำหนดอยู่ในรปจในนปสอยู่แล้วนะอย่ามาถามออกอากาศซึ่งมันผิดหลักการ ข้าศึกรู้ก็ไฟไหม้บรรลัยกันนั่นแหละนะมีการสอดแทรกเข้ามาในข่ายวิทยุเครื่องบินทิ้งระเบิดไฟเดียวกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพราะนั้นเขาบอกหน่วยดักรับเวียดกงสามารถดักรับข่าวได้ 7,745 ฉบับจากการส่งข่าว 7,793 ฉบับคิดดูแล้วข่าวสารที่เขาดักรับได้เนี่ยมีประโยชน์ 100% สุดยอดไหมนี่คือ EW ในสงครามเวียดนามต่อมาประโยชน์ของ ESM นะฮะ มันมีประโยชน์อะไร งาน ในการทำทำเนียบกำลังรบคือรู้ข้าศึกเนี่ยเราก็สามารถมาพลอตได้เลย เขียนไปเลยเขียนชาร์ตไปเลยใครเป็นเจ้านายใครเป็นฝ่ายเสใครเป็นฝ่ายอำนวยการใครเป็นฝ1ฝ2ฝ3ฝ4ฝ5ใครเป็นนักรบใครเป็นเนี่ยรู้หมดเลยด้วยการใช้ประโยชน์ ESM เนี่ยเห็นไหมทำเนียบกำลังรบเก็บข้อมูลข่าวสารจากข้าศึกเนี่ยได้หมดอันที่สองจัดทำเนียบสถานีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นพื้นฐานของการที่จะทำ ECM และ ECCM ต่อไป ทำไมจัดทำเนียบได้จัดเลยหน่วยนี้มารู้เลยเป็นกองพลรถถังเป็นกองพล เบากองพลหนักกองพลหน่วยไหนหน่วยกรมไหนรอเบารอหนักรอ ยานยนต์เนี่ยรู้หมดพอรู้หมดเราก็สบายแล้วเราเข้าใจเนี่ยได้หมดอันที่สองจัดทำเนียบสถานีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นพื้นฐานของการที่จะทำ ECM และ ECCM ต่อไป ทำไมจัดทำเนียบได้จัดเลยหน่วยนี้มาเป็นกองพลรถถังเป็นกองพล เบากองพลหนักกองพลหน่วยไหนหน่วยกรมไหนรอเบารอหนักรอ ยานยนต์เนี่ยรู้หมดพอรู้หมดเราก็สบายแล้วเราเข้าใจแล้วเห็นไหมเนี่ยมัน ถึงบอกว่าฐานราบฐานม้าฐานปืนเนี่ยต้องพึ่ง สงครามอิเล็กทรอนิกส์และพึ่งเหล่าสื่อสารเนี่ยมากๆนะ ต่อมาประการที่3คือเขาบอกว่า สามารถก่อกวนอย่างได้ผลเห็นไหมเมื่อเรารู้ ESM เราก็ไปก่อกวนเขาได้ถ้าเราไม่รู้ ESM เลยไม่รู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราจะไปกวนอย่างไรกวนไม่ได้เพราะเราไม่รู้นี่เราไม่รู้ว่าใครเอ้ยกูไปตีหัวใครชื่ออะไรไม่รู้ถ้ามึงไม่รู้กูก็ไม่รู้หมดสิทธิ์ที่ไปตีหัวเขาใครก็ได้เดินมาตีอันนี้มั่วแล้วนะไม่ได้สามารถก่อกวนอย่างได้ผล ประการที่4สามารถวางแผนยุทธศาสตร์การลวง นะอย่าลืมว่ายุทธศาสตร์การลวงทุกวันนี้ก็มีเมื่อก่อนเนี่ยมีอะไรตอนที่พฤษภาธมิฬมีไอ้แหลมมีไอ้อะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะประการที่5การวางแผนอิเล็กทรอนิกส์ทางลับ แผนอิเล็กทรอนิกส์ทางลับก็คือการป้องกันหรือมตตอหรือ ECCM เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวต่อไปใน ชั่วโมงข้างหน้าว่าเราจะเห็นการวางแผนทางอิเล็กทรอนิกส์มีผลก็คือเราวางรปภสอย่างไงเราก็ใช้คนอย่างไงเราใช้ ECCM อย่างไรเนี่ยเราก็มีผลแล้วเพราะเรารู้ข้าศึกแล้วเรามาป้องกันเราเฮ้ยอย่าพูดช่วยๆนะข่าวถ้าไม่จำเป็นมึงอย่าเพิ่งส่งนะเอ้าถ้าส่งต้องสั้นกระทัดรัดชัดเจนนะส่งต้องส่งเครื่องมือสื่อสารที่ปลอดภัยนะเฮ้ยส่งไปทางสายได้ไหมไปทางนำสารได้ไหมส่งไปทางอื่นได้ไหมอย่าไปออกอากาศมันเพราะมันจะเป็นอันตรายเนี่ยประโยชน์ของ ESM เนี่ยมีมากมาย ต่อมา ESM เนี่ยไปสนับสนุนการปฏิบัติการ ECM ได้อย่างไร มันไม่เกี่ยวอะไรมันเกี่ยวกันผมบอกแล้วไงไอ้3ตัวละครเนี่ยมันเกี่ยวกันหมด ESM ECM ECCM ขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้แต่ตัวเปิดเกมละคือตัว ESM ทีนี้ ESM มันไปสนับสนุน ECM ได้ยังไงนะฮะ ขั้นแรกสนับสนุนการก่อกวนเลย ขั้นแรกพัฒนาเป้าหมายได้เป้าหมายเป้าหมายเปลี่ยนไปเนี่ยนะฮะพิสูจน์ทราบเปลี่ยนที่ตั้งอีกแล้วไอ้หน่วยนี้เปลี่ยนไปเรื่อยก็สามารถที่จะไปสนับสนุนการก่อกวนได้ ต่อมายืนยันเป้าหมาย ความถี่เป้าหมายยืนยันก็หมายความว่าดักรับหาทิศแล้วยังรู้ว่ามันยังอยู่ที่เดิมมันยังใช้ความถี่เดิมขนาดเรากวนแล้วมันยังไม่เปลี่ยนนปสรปจเลยเราก็รู้แล้ว ต่อมา ประการที่สองสนับสนุนการลวง เนี่ยลวงเรียนลวงเล่เนี่ยลวงเรียนลวงเล่ลวงเรียนก็คือการกระโดดเข้ามาในข่ายของข้าศึก แล้วก็สั่งข้าศึกซ้ายหันขวาหันได้เรียกลวงเรียนคือกระโดดเข้าไปนะฮะ นักเรียนควรจะรู้ด้วยว่าลวงเรียนลวงเล่เนี่ยเขามักจะออกข้อสอบบ่อยผมก็เคยออกให้โรงเรียนเสเนี่ยลวงเรียนคือกระโดดเข้าไปในข่ายข้าศึกแล้วสั่งซ้ายขวาหน้าหลังได้แต่ลวงเล่เนี่ยหมายถึงว่าเราอยู่เฉยๆแกล้งปล่อยข่าวไปเรื่อยๆโอ้ใส่นาฬิกาทองคำใส่แว่นใส่ เสื้อตายเคลัวเรียกลวงเล่คือเราปล่อยลงไปเองแต่ในทางปฏิบัติลวงเล่ก็คือแกล้งออกข่าวบ่อยๆออกข่าวไปเยอะเลยแหมอย่างกับเราจะเข้าตีแต่จริงคืนนี้กูจะถอนตัวแล้วนี่ก็คือการสนับสนุนการลวงนะลวงเล่นะลวงก็มี2ลวงลวงเล่ลวงเรียนซึ่งเดี๋ยว ECM เนี่ยในตอนต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ECM ต่อไป ESM สนับสนุนการเฝ้าตรวจการลาดตระเวนอันนี้ก็ทำได้หมดแล้วครับ นะข่าวสาร ESM เนี่ยพวกนี้มีประโยชน์มากนะฮะมีศักยภาพนะฮะเพราะฉะนั้น ESM สามารถที่จะเป็นแหล่งข้อมูลกิจกรรมทั้งหลายวิเคราะห์ได้หมด โดยใช้เตรียมพร้อมตรวจจับหรืออะไรต่างๆนี่คือสนับสนุนการเฝ้าตรวจการเฝ้าตรวจเนี่ยก็คือมันก็ต้องมาก่อนนะฮะมาก่อนที่จะไป ESM เข้าไปในพื้นที่ และอีกอันหนึ่งก็คือ สุดท้ายของ ESM ก็คือมันไปผูกพันกับ SIGINT โปรดดู PowerPoint นะครับ SIGINT เนี่ย SIGINT กับ ESM นะ ESM อยู่ข้างล่างเราจะเห็นว่ามันค้นหาดักรับหาทิศวิเคราะห์เหมือนกันเป๊ะเลยแต่มันต่างกันที่ระดับ คือข้างบนเนี่ย SIGINT เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ ESM มันเป็น ยุทธวิธี ยุทธศาสตร์ทำไงทำเนียบกำลังรบข้อมูลพื้นฐานที่อย่างกรณีพม่าเขามี SIGINT อยู่ที่อ่าวที่ อันดามันที่เกาะเกตโกโก้เขาสามารถดักรับหาทิศแต่ละวันเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลมาเขาก็จะรู้ล่วงหน้าในแต่ละวันเมื่อมีการรบทัพจับศึกเกิดขึ้นเขาก็เอาไอ้ตรงเนี้ยมาใช้เป็น ESM สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะได้ข่าวกรองทางยุทธศาสตร์ทหารนะเส้นบนต่อมาเส้นล่างเนี่ย แจ้งเตือนภัยป้องกันตนเองอะไรต่างๆสุดท้ายเอาไปสนับสนุนการรบนี่คือข้อแตกต่าง นะข้างบนกับข้างล่างเห็นไหมข้างบนเป็นยุทธศาสตร์ข้างล่างเป็นยุทธวิธีคือการสนับสนุนการรบนั่นเองนี่คือเรื่องราวของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนของ ESM หรือมาตรการสนับสนุนทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ สวัสดีครับผมพันเอกหลักแก้วอมโรสถนะครับก็เป็นอาจารย์โรงเรียนทหารสื่อสารสำหรับวันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นตอนต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะเรื่องราวของสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นเรื่องที่ ก็ใช้เวลาอันยาวนานได้บรรยายมาเรื่อยๆนะครับตอนที่แล้วเราพูดถึง ESM มาตรการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทบทวนนิดหนึ่งก็จะมีอยู่3มาตรการคือ ESM ECM ECCM นะ ESM Electronic Support Measure ก็คือมาตรการสนับสนุนต่อมา ECM มาตรการต่อต้านซึ่งเรากำลังจะพูดในตอนนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายมตตอหรือ ECCM มาตรการตอบโต้การต่อต้าน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เรามาเริ่มที่มาตรการต่อต้าน อิเล็กทรอนิกส์อันนี้สำคัญนะครับเพราะมาตรการสนับสนุนเนี่ยมันไปหาข้อมูลมา เหมือนไปหาเหยื่อ ไปหากับข้าวไปหาอะไรต่างมาต้มยำทำแกงไอมาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์นี่เนี่ยเอาไปใช้ครับแต่ถ้าไม่มีมาตรการสนับสนุนอิเล็กทรอนิกส์มาตรการต่อต้านก็ทำไม่ได้ คือไอ้นั่นไปหาอาวุธมาและมาตรการต่อต้านเนี่ยเอาไปยิงเอาไปใช้ เอาไปยิงข่มยิงขู่ยิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในทางการรบเหมือนกันมาตรการต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์นะหรือ ECM ซึ่งต่อไปนี้ผมจะพูด ECM นะครับ เป็น คำจำกัดความก่อนนะครับเขาบอกเป็นการปฏิบัติ ที่กระทำ เพื่อขัดขวางให้เลี่ยงครับขัดขวางดู PowerPoint ไปด้วยนะครับเพื่อขัดขวางหรือลดประสิทธิผลการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของข้าศึก ขัดขวางไม่ให้มันไป ลดประสิทธิภาพการยิงการอะไรของเขาได้หมดเลย ถือว่า ECM เนี่ยเป็นอาวุธหลักของ EW เห็นไหมฮะ ECM เนี่ยเป็นอาวุธหลักของ EW และเป็นองค์ประกอบของอำนาจกำลังรบ ประกอบไปด้วยอาวุธเครื่องก่อกวนเครื่องมือการค้นหาเป้าหมายสั่งการการบังคับบัญชาควบคุมที่จะใช้อาวุธตามลำดับความสำคัญของเป้าหมายของผู้บังคับบัญชา ฟังให้ดีนะเรื่องนี้สำคัญ ที่เขาบอกว่าเป็นอาวุธ เราจะเข้าใจว่าอาวุธเนี่ยคือปืน คือรถถังคือเครื่องบินคือหอกคือธนูคือมีดคืออะไรก็แล้วแต่เป็นอาวุธแต่อาวุธของสงครามอิเล็กทรอนิกส์คือ ECM อาวุธนี้คืออะไรการก่อกวนไง การลวงไงทำให้เข้าใจผิดไงทำให้มันติดต่อสื่อสารไม่ได้ไงนี่แหละเป็นอาวุธของเราละฐานสื่อสารเนี่ยมีอาวุธคืออันนี้แหละ ที่จะทำให้ข้าศึกปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เนี่ยก็คือ ECM แต่ก่อนจะมาเป็น ECM ก็ต้องมา ESM จากตอนที่แล้วก่อนมันจึงจะเกิดเป็น ECM ขึ้นมาได้บอกแล้วว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับการดักรับหาทิศพิสูจน์ทราบและบันทึกเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการมาทำ ECM นี่เป็นอาวุธแล้วเห็นไหมอาวุธของเราไม่ต้องใช้เครื่องมือราคาแพง นะกดคีย์เข้าไปกด กำลังออกอากาศที่มากกว่าก็เป็นอำนาจกำลังรบของเราได้แล้ว ต่อมาเรามาดูที่ PowerPoint ดูการจัดของ ECM ตรงนี้มัน ซับซ้อนนิดๆหน่อยๆแต่ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากดูช้าๆ ECM มันจะมีซ้ายขวา ซ้ายมือเราก็คือ active กับ passive ข้างขวาเป็น passive คำว่า active กับ passive จำตรงนี้ก่อนนะ active เนี่ยก็คือการแพร่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเป็น active ทันที ECM แต่ถ้า passive ไม่แพร่กระจายคลื่นนะไม่แพร่กระจายคลื่นมันก็จะเป็นตัว passive ทางด้านขวามือนะและจะเห็นว่า2ตัวละครเนี่ยสำคัญเอาเรามาดู active ก่อน active มันก็จะแยกเป็น2สาขา นะควรจดจำให้ดีด้วยเวลาออกข้อสอบทีไรก็ได้กิน <laughs> ทุกทีนะนักเรียนจะสับสนเพราะฉะนั้น active เนี่ยก็แบ่งเป็น2เรื่องคือ jamming กับ deception jamming ก็คือการก่อกวนนั่นเอง ไอ้ deception ก็คือการลวงนะเห็นไหมการลวงกับการก่อกวนไม่เหมือนกันเอาละ jamming ก็อย่าแบ่งออกเป็น3อย่างนะคือเป็นจุด เป็นแบบกวาดเป็นคลุมย่านความถี่นะเราก็ไปที่50เลยรู้ว่าข้าศึกเนี่ยมันใช้ 50.00 เราไปที่ 50.00 แล้วกดเลยอันนี้เรารู้เป็นจุดแล้วอันนี้เป็นจุดมีพลังเท่าไหร่กดเข้าไปเต็มที่เลยอันนี้เป็นจุดต่อมาแบบกวาด นะที่เรียกสวีป มันก็ปรับไปเรื่อยจาก50ถึง100จาก100ถึง75 75ถึง50อะไรเงี้ยต่อมาคลุมย่านความถี่อันนี้คือเป็นกว้างเลยทั้งหมดเลยความถี่คลุมแต่ไม่ค่อยมีน้ำหนักมาก มันเบามันเบานะฮะเบามันต่างกับจุดจุดนี้ก็คือจุดเดียวยิงโป้งเดียวแต่ถ้าคลุมย่านความถี่คือทั้งหมดเลยทุกความถี่คลุมเฉยๆนะแต่ว่าไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นี่ก็คือการก่อกวน ต่อมา deception เนี่ย มันการลวงมันแบ่งออกเป็นสองลวงลวงในระบบสื่อสารกับลวงที่ไม่ใช่ระบบสื่อสาร ลวงในระบบสื่อติดต่อสื่อสารก็คือลวงเล่ลวงเรียนที่เล่าให้ฟังไปแล้ว ลวงเล่ก็คือเจ้าเล่อยู่เฉยๆกอดอกนะฮะจะไปจีบสาวหน่อยเตะถ้ามีเงินเยอะเปล่าจริงๆไม่มีอันนี้ลวงเล่แต่ถ้าลวงเรียนเนี่ยเห็นสาวเข้ามาเข้าไปจีบเลยอันนี้ลวงเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยผมเป็นใครมาจากไหนจะไปไหนจ้ะอันนี้คือลวงเรียน ถ้าในทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ลวงเล่เนี่ยก็คือปล่อยข่าวไปเรื่อยๆมึงจะดักรับได้ไม่ได้ช่างหัวมันแต่ถ้าเป็นลวงเรียนเนี่ยกระโดดเข้าไปเลยเขาเรียกว่าเสือกเข้าไปเลยเข้าไปในข่ายแล้วสั่งเขาซ้ายหันขวาหันในสงครามเวียดนามอันนี้ก็เรียกลวงเรียนเหมือนอเมริกาจะขึ้นบกที่สงครามอ่าวเปอร์เซียอเมริกาจะขึ้นบกทำยังไง ขึ้นบกก็ต้องลวงอิรักก่อนว่ากูจะขึ้นตรงนู้นตรงนี้เข้าไปเลยอิรักก็ลวงก็เข้าใจว่า ไอ้นี่มาแน่ อิรักก็เอา เครื่องไม้เครื่องมือไปดักรอตรงนั้นผิดเนี่ยอันนี้เข้าไปนะไอ้นี้ลวงเล่โทษทีนะเมื่อกี้เนี่ยลวงเล่ถ้าลวงเรียนเนี่ยคือเข้าไปแล้วสั่งให้เครื่องบินไปทิ้งระเบิดตรงนู้นตรงนี้อันนี้เขาเรียกลวงเรียนอันนี้ก็คือสิ่งที่ ในระบบการติดต่อสื่อสารต่อมาไม่ใช่การติดต่อสื่อสารอันนี้เรดาร์ นะเขาจะลวงให้เห็นใกล้ก็ได้ให้เห็นไกลก็ได้ทางทิศทางระยะได้หมดให้ผิดทิศก็ได้ ให้ผิดระยะก็ได้อันนี้เป็นการ ลวงที่ไม่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ต่อมา มันไปสอดคล้องกับ passive ไปดูทางด้านขวา เราจะเห็น passive เนี่ยไม่ติดต่อสื่อสารไม่มีการแพร่กระจายไม่แพร่กระจายขึ้นตัวที่หนึ่ง chaff เราจะเห็น chaff ก็คือแผ่นฟอยล์ เคยดูดบุหรี่สมัยก่อนเนี่ยแผ่นฟอยล์ที่เขา ห่อปลาแล้วก็ไปเผาปลาเผาอะไรเนี่ยแผ่นฟอยล์เล็กๆนะเขาจะตัดเป็นแลมด้าครึ่งแลมด้าเศษ1/4แลมด้าแล้วก็ใส่กระสอบสมัยก่อนแล้วไปทิ้งไว้บนเครื่องบินเนี่ยพอเรดาร์มันดักจับได้คนก็เข้าใจว่าก็ไปยิงกับแผ่นฟอยล์อันนี้คือ chaff นะฮะต่อมา flare flare นี่เป็นพลุความร้อนพวก F5 F16 มิกเมิกเนี่ยมีทั้งนั้นเนี่ยเครื่องบินระดับสูงเดี๋ยวนี้จะมี flare flare นี้ก็ป้องกันความร้อน อาวุธนำวิถีมันจะมีความร้อนกับเรดาร์นะฮะถ้าเรดาร์เขาก็ทิ้ง chaff มาเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยรู้เลยว่าอะไรที่ตามก้นตัวมาถ้าเกิดเป็น missile ที่เป็นความร้อนเขาก็ทิ้ง flare ลงไป flare นี้จะเป็นความร้อนที่มากกว่าก้นเครื่องบินพอยิงไปก็ไปติดที่ flare ก็คือพลุความร้อนของเครื่องบินข้าศึก แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องบินชนิดหนึ่งที่ป้องกันได้ นะเครื่องบิน เขาเรียกว่าเครื่องบินดำมืดเลยของสหรัฐอเมริกามันป้องกันยังไงอ้าวมันเอาสารชนิดหนึ่งมาเคลือบตัวดำเลยอันนี้ป้องกันช้าป้องกันการ เรดาร์ดักรับได้ต่อมา ไอ้คลื่นความร้อนนี่ดักได้ไงมันก็เอาความร้อนที่ออกมาจากหางเครื่องบินเนี่ยแล้วก็ใส่ท่อกลับไปจากความร้อนให้ไปทำความเป็นความเย็นและความเย็นก็ออกท่อออกไป ออกอากาศเป็นความเย็นออกไปนั่นแหละคือป้องกันการยิงทั้ง missile ทั้งความร้อนทั้งเรดาร์จากข้าศึกได้ตัวสุดท้าย decoy decoy ก็คือหุ่นลวง สมัยก่อนนี่หุ่นลวงเยอะขึ้นเต็มท้องฟ้าเลยนะลวงไปลวงมาเนี่ย decoy ก็หุ่นเหมือนกับไอ้อะไร เครื่องไอ้ ลอยได้ลำใหญ่ๆเป็นบอลลูนเรือเหาะอะไรสมัยก่อนเนี่ย decoy เนี่ยลวงเพื่ออะไรลวงเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นข้าศึกนั่นเองเนี่ยสามตัวเรียก passive เพราะฉะนั้น ECM ก็จะมี2ส่วนใหญ่ๆ2 part ใหญ่ๆอันแรกก็คือ active คือการแพร่กระจายคลื่นอันที่2 passive ไม่แพร่กระจายคลื่น ทีนี้ มาพูดรายละเอียดเมื่อกี้ก็พูดไปส่วนหนึ่งแล้วการแพร่กระจายคลื่น active เนี่ยการก่อกวนก็คือการแผ่รังสี ย้อนกลับหลายคนไม่เข้าใจเอ๊ะแผ่รังสีย้อนกลับ ก็รังสีที่แผ่จากเราไปเนี่ยมันย้อนกลับไปหาข้าศึกนี่แหละเขาเรียกการก่อกวน คือเราไม่เอารังสีไปเราจะเอาอะไรไปเราก็แผ่รังสีแผ่คลื่นกลับไปให้มัน นะ ด้วยพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจงใจมุ่งหมายทำให้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึกไม่ได้ผลเห็นไหมย้อนกลับไป ความมุ่งหมายของการก่อกวนก็คือ1เพื่อลดประสิทธิภาพในการรบข้าศึก เอาง่ายๆกันแล้วกัน เรากำลังคุยอยู่กับแฟนเราและอยู่ๆมีคนมาขายก๋วยเตี๋ยวขาย เผือกขายมันขายปลาหมึกเนี่ยเรารำคาญไหม เราก็รำคาญเนี่ย มันเป็นการลดประสิทธิภาพการรบของข้าศึก อันที่สองเพื่อเพิ่มภาระให้แก่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มภาระพอโดนก่อกวนบ่อยๆมันก็จะต้องใช้เครื่องมือเพิ่ม อันที่สามทำให้พนักงานข้าศึกท้อแท้ หมดกำลังใจ ครับสำหรับความมุ่งหมายของการก่อกวนก็มี 4-5 ประการ 3-4 ประการนะครับความมุ่งหมายของการก่อกวนก็คือ1เพื่อลดประสิทธิภาพในการรบของข้าศึก คือการ ว่าการทำให้ข้าศึกเนี่ยมันมัวพะวงไงติดต่อสื่อสารก็ไม่ได้สั่งการก็ไม่รู้หูอื้อตาลายเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยแล้วก็การรบของมันของข้าศึกเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงเราลองคิดดูนะขณะที่เรากำลังจะสั่งลูกน้องเราเดินซ้ายไปขวาไปแล้วลูกน้องไม่รู้เรื่องเพราะว่าถูกก่อกวนเนี่ยนี่ก็คือลดประสิทธิภาพในการรบได้ชัดเจนแล้วน่าจะเป็น กลไกที่ดีที่สุดของการรบด้วยนะฮะสองก็คือเพื่อเพิ่มภาระให้แก่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆข้าศึก คือนอกจากจะก่อกวนเป็นผลแล้วเนี่ยยังเพิ่มภาระอะไรเช่นสมมุติว่าเอ๊ะไอ้เครื่องนี้โดนก่อกวนอยู่เรื่อยแล้วมันก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องมือชนิดอื่นพอใช้ AM ก็โดนกวน FM ก็โดนกวนอะไรต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นการเพิ่มภาระซึ่งลำดับ มันลดลงมาสู้ลำดับแรกไม่ได้ลำดับแรกเนี่ยลดประสิทธิภาพเนี่ยอันดับหนึ่งเลยต่อมาประการที่3ทำให้พนักงานข้าศึกเกิดความท้อแท้ เช่น ออกอากาศไปก็ไม่ได้ข้าศึกก็เยาะเย้ยถากถางอะไรต่างๆเนี่ยท้อแท้หมดกำลังใจนปสที่ออกมาวันต่อวันก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็คือเกิดการท้อแท้ เกิดหมดกำลังใจ ประการที่4เพื่อบังคับให้ข้าศึกจำต้องใช้เครื่องมือเพิ่มนี่ไงพอใช้เครื่องมือเพิ่มมันก็จริงๆแล้วมันเป็นประเด็นรองๆนะแต่ประเด็นหลักๆที่อยากจะเน้นก็คือลด ประสิทธิภาพการรบนั่นแหละนี่คือความมุ่งหมายของการก่อกวน ทีนี้เป้าหมายอ่ะ เป้าหมายก็คืออำนาจกำลังรบข้าศึกมันอยู่ที่ไหนล่ะนะรถถังเครื่องบินอะไรต่างๆเหล่านี้ ลดอัตราส่วนอำนาจกำลังรบข้าศึกโดยการกำจัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละเป้าหมายของการก่อกวนเลยอำนาจกำลังรบมันอยู่ที่ไหนรถถังกำลังมาดีๆเนี่ยทำให้รถถังเป๋ได้ไหมปืนใหญ่มันกำลังจะมาเนี่ยให้มันยิงผิดเป้าได้ไหมเนี่ยลดอำนาจกำลังรบของข้าศึกลงไป ประการที่2พันธกิจหลักของการก่อกวนคือปฏิเสธหรือลดผลการรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งออกมาจากวิทยุหรือเรดาร์นะ นี่เป็นพันธกิจคือการก่อกวนเมื่อไหร่แล้วก็ทันทีเลยปฏิเสธก่อกวนแปลว่าปฏิเสธอยู่แล้วเหมือนกับเรามีคนมาก่อกวนเลยมีม็อบมาก่อกวนมีอะไรมาก่อมีมอเตอร์ไซค์มาก่อกวนอันนี้ปฏิเสธโดยอัตโนมัติประการต่อมาการดักรับเป็นความต้องการขั้นต้นของการก่อกวนเห็นไหม การที่เราจะไปก่อกวนได้เนี่ยดักรับเนี่ยอันดับแรกเลยครับพอดักรับได้หาทิศได้ประมวลได้บันทึกได้อันนั้นแหละเป็นหมัดเด็ดแหละแต่ดักรับต้องมาก่อนนี่คือเป้าหมายของการก่อกวน ต่อมาขัดขวางการประสานงาน ไอ้หน่วยเหนือหน่วยล่างหน่วยอะไรเนี่ย ขัดขวางการประสานงานเนี่ยสำคัญนะ นี่พูดง่ายๆไอ้ก่อกวนเนี่ยผู้ร้ายชื่อมันก็บอกแล้วแจมเนี่ยไอ้นี่ชอบ